อ้าว เขาบอกใครรับโหดังๆเนี่ยงวดนี้พลาดเดี๋ยวงวดหน้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ แน่นอนนะจ๊ะ
ชื่นใจขอให้รวยๆ
หนักยังรับโหเลยอะสงสัยอยากถูกหวย
อุ้ยสุดยอดลูกสุดยอดสุดยอดสุดยอด ขอให้รวยให้รวยจ้า ทดสอบเสียงกันในยามเช้าๆนะครับ ขอบพระคุณคณะท่านเจ้าภาพนะฮะ ที่มอบฉันทานุมัติให้เราเป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมที่สำคัญในวันนี้นะครับ เสียงโห่ร้องดังมาทางเครื่องไฟป่านนี้เขาบวชลูกชายโต๊ะจีนโต๊ะไทยจัดหา เป็นบุญเหลือแสนแทนคุณบิดรมารดา พ่อแม่นับวันรอมา ลูกบรรพชาช่างน่าปลื้มใจ หมอขวัญก็มีดนตรีแตรวง พิธีโบราณจันลงเรายังต้องคงสืบไว้ น่าชื่นตาบานมีทั้งอาหารมากมายฝากถึงญาติมิตรไกลใกล้ ส่งการ์ดเชิญไปขอให้รีบมา20 กว่าปี วันนี้ช่างมีความหมายบวชพระลูกชายอยู่ในพระศาสนา เป็นบุญแม่น้อยตามรอยพระศาสดา มวลญาติกาสมปรารถนา เปรมปรี แขกเรือทุกท่านมางานร่วมบุญ ที่ท่านมีใจเจือจุนขอขอบพระคุณน้องพี่ ขอให้ร่ำรวยโชคอำนวยมากมี ร่วมด้วยช่วยกันเต็มที่ ซาบซึ้งความดีที่มีน้ำใจ ขอบพระคุณ พี่พัชรีพี่พิเชษฐ์พี่พิกุลแล้วก็พี่กฤษดาทั้งพี่สาวพี่เขย ที่มีน้ำจิตน้ำใจอันดีขอบพระคุณคุณพ่อท่านผู้ช่วยบุญศรีคุณแม่สุวรรณนะครับที่เห็นสาระในพิธีกรรม นะครับนับว่าน้ำจิตน้ำใจของท่านเลิศล้ำ20 กว่าปี วันนี้ฉันมีความหมายบวชพระลูกชาย อยู่ในพระศาสนา เป็นบุญไม่น้อยตามรอยพระศาสดา มวลญาติกา สมปรารถนา เปรมปรี แขกเรือทุกท่านมางานร่วมบุญ ที่ท่านมีใจเจือจุนขอขอบพระคุณน้องพี่ ขอให้ร่ำรวยโชคอำนวยมากมี ร่วมด้วยช่วยกันเต็มที่ ซาบซึ้งความดี ที่มีน้ำใจ ปีใหม่นี้ ขอให้เป็นเศรษฐี ขอให้เป็นมหาเศรษฐี ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับ เสียงปรบมือดังๆสักครั้งเป็นกำลังใจ ถือว่าเป็นผลงานเพลงใหม่เพิ่งปล่อยลง YouTube ไปไม่เท่าไหร่นี้เอง
ค่ะ
นะครับให้ทุกท่านได้ รับฟังกันนะครับฝากติดตามใน YouTube ด้วย
อ่ะ
ในผลงานเพลงร่วมบุญงานบุญนะครับอ่ะอีกสักเพลงหนึ่งจากจันจิลารัชครู
ค่ะ
เสียงเพราะจังเลย
ยังเลยจ้ะกำลังตั้งท่าอยู่จ้ะ
ขนาดหายใจยังเพราะเลยลูก
โกนหัวเข้าวัดเสียเถิดพี่จ้า บวชเสียที่ดีกว่า คนเห็นหน้า คงเซ็ง ชื่อก้องมานานคบคนพาลนักเลง บางเห็นก็เป็นคนเก่ง เพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยา ไปคบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นลง เราก็ต้องทำตามต้องเสื่อมศักดิ์ศรี ก็เห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้าม ทุกยามฟังข่าวเล่าลือ โก วัยรุ่น เอาผลและบุญมาฝากบวชวันนี้ดีมากบวชแล้วท่อง หนังสือ บวชเพื่ออวดโช ว่าจิโก ล้างมือ ก่อนโกเป็นคนดื้อ ก็คือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโก ลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ
นับว่าเป็นบุญแท้แน่เชียว ที่เจ้านากรได้มาแลมาเลี้ยว ระลึกนึกถึงในพระคุณของพ่อ ระลึกนึกถึงในพระคุณของแม่ พ่อไวยพจน์ร้องนะจิโกลาบวช
ค่ะ
แต่วันนี้ก่อนไม่ใช่จิโก
จะพี่จ๋า
เป็นลูกที่ดีน่าชื่นโช
เอ๊ะ
น่าชื่นชูและยกย่องอย่างยิ่ง มีแดนเซอร์ด้วยเห็นไหม
โก วัยรุ่นเอาผลและบุญมาฝากบวชวันนี้ดีมากบวชแล้วท่อง หนังสือ บวชเพื่ออวดโช ว่าจิโก ล้างมือ ก่อนโกเป็นคนดื้อ ก็คือผู้ชายที่ดี บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโก ลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดี พวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ
พี่น้องหญิงชาย ต่างก็หลั่งไหลกันมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเจ้านาคกรกันในวันนี้ เป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจ น่าชื่นตาบาน กันเลยทีเดียว ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้ว แน่นอนเราเป็นนักร้องเป็นนักแหล่
จ้า
ก็ต้องมีแหล่อวยพรให้กันบ้างนะครับ
ค่ะ แหล่ทักทายคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยจ้า
อย่างนั้นเชียว ลำได้นะจ๊ะ โอ้ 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 เอ สวัสดีสีสวัสดิ์ให้แก่หมู่ญาติอยู่ยืนชนบ้านงานวันนี้มากมีผู้คน สาธุชนได้มาประชุม
บางยืนบางนั่งนั้นไหลหลังกันมาทั้งญาติกา ได้มาเป็นกลุ่มได้ปรารถนา ได้มาประชุมดูกระช่วยกระชุมอยากจะฟังกลอนชอ
เพราะว่าวันนี้ เพราะว่าวันนี้ผู้มีการร้องให้ญาติพี่น้องสมในมโน ทั้งหญิงทั้งชายตั้งใจมาโชว์ขอให้พินโย อยู่ยืนชน
เพราะว่าวันนี้ละเขามีการนัดและนักดนตรีฟินจัดเนี่ยมากันหลายคนสมมุ่งมาดหมายอยู่ในกมลพวกเราทุกคนละไม่ว่าใครหรือใคร
เพราะใจ ก็รักเป็นนักกีฬาพระคุณเจ้าข้าบ้านไกลบ้านไกลถ้าใครได้มาจะสุขตาสุขใจสุขนอกสุขในสุขนั่งสุขนอน
ได้ยินกับหูได้ดูกับตาพระคุณเจ้าขา อย่าเพิ่งขอดคอนถึงหมอแลได้และยังไม่กระดอนไม่เหมือนนักกลอนเพลงสากล
ทั้งวิทยุนี่โทรทัศน์เขามีเดิ นดานกันทุกตำบลฟังจนหนวกหูเบื่อหูเต็มทน ที่เพลงสากลร้องซ้ำกัน
บางคนบรรเลงเป็นเพลงไม่รักว่าอกเธอหักแล้วบอกว่ารักเธอหันไม่เลี้ยวมาแลโชว์แม่แพรสีจันทร์เสียแรงรักกันเนี่ยไม่น่าจะไก
บางคนก็ร้องทำนองหนูแดงจะเปลี่ยนจะแปลงให้แดงเดินไปได้ยินหรือเปล่าและท่านชาวไทยร้องจนใครใครเขาเบื่อรำคาญ
ล ถ้าฉันร้องได้ละเหมือนพ่อชายเมืองสิงห์จะช้าจะทิ้งจะท้าน่าจะชิงให้มาประชันละคุณแผนไวยพจน์ เพชรสุพรรณละต่อให้ไพรวันลูกเพชรบุร
จะเป็นสีพลายหรือว่านายสีโพไม่ใช่จะโมถ้าแม้นว่ามีจะให้ผู้ฟังฟังกันให้ดีๆแต่มาเสียทีวันนี้ยังแลไม่ค่อยจะเป็น
ี โอ้โหทำขวัญมา20 กว่าปีเนี่ยนะ
เอาเราก็ต้องถ่อมตัวไว้ก่อน
ได้อยู่จ้า
ยังมีอะไรให้ศึกษาอีกเยอะ
ไม่หยุดพัฒนาเนาะ
อย่างนั้น
จ้า
เพราะว่าภูมิรู้ของผมยังอ่อนไม่โด่งกระดอนเหมือนดาวกระเด็นดูท่าดูทีไม่ดีไม่เด่นไม่ใช่ว่าเทน จะกล้ามาโท
อภัยเถิดนะ
อาจารย์
ท่านผู้ฟังนะนักร้องที่ยังละคับขังหักคอรุ่นเล็กรุ่นกลางและยังรุ่นโตและจิกกี้จิกโก ที่เป็นสากล
จะลองเพลงไหนตามใจนะถนัดนะจงเลือกจงคัดเอามาให้ถูกใจคนคนไหนร้องดีนะเขาก็มีกำนนละคนนี้คนโน้นนะเขาก็ให้คะแน
แต่ว่าเจ้าภาพท่านเป็นตัวกลางและญาติมิตรที่ยังมันดังกับแฟนเอาใจช่วยเหลือถ้าเรือไม่เล่นนะจะต้องเสียแปลนที่พูดกันไป
น ถึงจะ แต่ตัวของฉันธีรเดชจันจิราวันนี้เสียงแย่
อาจจะแหบไปบ้างจ้า
แต่ตั้งใจมาแล ให้ผู้ฟังหญิงชายถ้าผิดพลาดพลังหวังให้อภัยของขัดใจโปรดจงตักเตือนปีเก่าผ่านไป ปีใหม่เข้ามา ย ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่เข้ามาอวยพรก่อนนาให้น้องและพี่อวยพรให้ด้วยใจไมตรีด้วยพรสัพพี จงปลอดภัย
เจ้าภาพทั้งหลายใจอารีนรับพรนะทั้งสี่ให้เลื่อมใส พรอุ้มสมเป็นร่มใจขออวยพรชัยขออัญเชิ
พ
ญ
รที่หนึ่ง เอ้ยเอ้ย ว่าพรที่หนึ่งอายุท่านนั้นเอาจงคงมันเอาและนานเนิ่นอายุยังยืนนาเริงรื่นเจริญนี่อย่าขัดเขินอายุมั่นคง
พรที่สองวันนะท่านนั้น
ยังไงจ๊ะ
สวยคมสันดูสูงส่งเอี่ยมละอไปหนอทั้งองค์ประดุจดังหงเหมรา
พรที่สามพบความสุขะตามลักษณะ ของวาสนา ที่สมทวินสมจินตนาทั้งโรคาจงคลี่คลาย
พ รที่สี่จงมีนพละ
อาจารย์
ดังวาทา ที่หนูเททายพละแกร่งกาก้าวหน้าเกรียงไกร จะทำอะไรก็ขอให้ร่ำรวย
อายุอยู่ไป หลายร้อยปี อย่าปนปี อย่ามีเจ็บป่วยขอให้เลิศล้ำและร่ำรวยนี่บุญอำนวยยั่งยืนนาน
จะทำนานะหรือว่าทำไร ให้มีกำไรเอาไว้เป็นล้านให้เนื้อเหลืองรุ่งเรืองโอลานครอบครัวท่านสุขหรือไท
จะค้าจะขายกำไรล้นค่าสมเจตนานะไม่ว่าสิ่งไหนให้สมมาดวงจิตนว่าคิดสมใจ
ย
ทั้งหญิงชายหมายเชิดชู
ทั้งนาน้อย และนาน้องพอเข้าออกดอกกำไรงามรู้คุณพระช่วยอำนวยเชิดชู
จ้า
จงสวยรู้สิ่งวิไล
มีลูกชายเฉิดชายวิชาลูกหญิงปัญญาจงยิ่งใหญ่หอมดังมะลิเอาสิวิไล สุขสวงใน ไปนานนาน เรียนเชิญเจ้านาคขึ้นสู่บนเวทีได้เลยนะครับนั่งที่ นั่งได้เตรียมไว้นะครับ เชิญคุณพ่อคุณแม่ขยับเข้ามาใกล้ๆนาคพี่สาวพี่เขยมานั่งด้านหลังเป็น background ให้น้องหน่อยเนาะน่าจะได้รู้สึกอบอุ่น นะบันทึกภาพนิ่งบันทึกภาพเคลื่อนไหว เดี๋ยวไปติดตามกันใน YouTube อีกทีหนึ่งในพิธีนะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่อย่างเป็นทางการอีกรอบสวัสดีพี่สาวสวัสดีพี่เขยสวัสดีทุกท่านนะครับ บรรดามิตรรัก FC ของนาคกรนะครับแล้วก็คุณลุงคุณป้าที่มาในวันนี้สวัสดีอย่างเป็นทางการในพิธีทำขวัญครับ หมอมีมากมายทั่วทุกตำบล หลีกกัน ไม่พ้น แยกยิ่งหญิงชายมีหมอทำขวัญ มาพบกัน ตอนบ่ายเจ้าภาพหมายใจ พาหมอมาให้ ทำขวัญ น่าทำใจดีๆหลีกหนี ความเศร้า บอกกล่าวจงเชื่อฉัน บวชเรียนดีต้องมีใจ มัน สัมพันธ์ กับใครไม่ปองคราวนี้ต้องพา ต้องจากนวลน้องขอจงแลจ้อง มองน้องนางเพื่อสั่งลา
น้ำนมแม่เลี้ยงเรามา จนโต พ่อคือร่มโพ คุ้มภัยเรื่อยมา ได้บวชแทนคุณ ผลบุญรอท่า พี่น้องเข้ามาเห็นแล้วก็น่า ชื่นใจ
พ่อดีใจจริงเชียวคราวนี้ ลูกชายบวชแน่ แทนคุณพ่อแม่ เราเข้าไว้ แม่ การุณพระคุณยิ่งใหญ่ เห็นใจ อย่าทำมาเมินอุ้มท้องลำบากยุ่งยากเหลือเกินแพ้ท้องร้องเกลื่อน หมอขอเชิญให้ตั้งใจ บัดนี้ ได้เวลาเป็นมหามงคลเลิกเอิกกระเริกเลิกดีจะได้ประกอบพิธีทำขวัญให้กับเจ้านาคจรูญเกิดบุญเรืองขอเรียนเชิญขันตีปี่พาทย์มิตรชาญเมืองบรรเลงเพลงลงว่าจันจิลาราชครูโหด้วยเชอวยชัยให้ลั่นคองขึ้น3 ครั้ง